โจรบั้งไฟเขาจะขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นไปจับโจรครับ
อ๋อเขาจะขึ้นไปจับโจรเขาต้องขึ้นไปบนที่สูงค่ะเพื่อมองหาโจรค่ะ
เอา
ตามที่ตกลงกันคุณทองจะยืนขึ้น โอ้ สุดยอด สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามขุนนะคะ วันนี้พ่อกับลูกเขามีเทรนใหม่มาแนะนำแม่ๆอีกแล้วค่ะ
ไป
ว้าว
ได้ เอา
ช่วงนี้เป็นช่วงตากข้าวนะคะแม่ๆ
ไป
เรามารีไซเคิลชุดแม่ๆ เห็นชุดนี้แล้วนึกถึงอะไรคะ เคยดูหนังภาพยนตร์ไหมเรื่องโจรบั้งไฟอะค่ะแม่ๆ เรื่องอะไรนะคนไฟบิน ขุนทองมาในธีมของโจรบั้งไฟครับ ใช้พลานตากข้าวนะคะ มาทำชุด โอ้ วิโชลอ ถ้าท่านไหนเคยดูคอมเมนต์ได้นะคะ
มาเร็วลูกมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เอา โดนขึ้น
อ้าว
ดู
ฉากนี้โจรบั้งไฟเขาจะขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นไปจับโจรครับ
อ๋อเขาจะขึ้นไปจับโจรเขาต้องขึ้นไปบนที่สูงค่ะเพื่อมองหาโจรค่ะ
เอา action นี่
อ๋อมี action
ดูเฮ้ยทำอะไรแบบนั้นเหรอ
อ้าวอ้าวขุนทอง
เอาดู
กำลังจะโชว์ค่ะ
ยืนขึ้นนี่ดิดูนี่ดิ
ในฉากที่เราตกลงกันไว้อะน้องขุนทองต้องยืนนะคะ
โอ้โห ยืนครับแต่ว่าน้องหมาวิ่งตามครับ
อ๋อ น้องหมาวิ่งมาตาม
โดนบั้งไฟเราเลยไม่ได้โชว์หล่อเลยครับ
โจรบั้งไฟคันท้องค่ะ โอ้ ชุดยาวมากค่ะ แม่แม่
บั้งไฟจะไป
ไม่รู้ว่า มาขโมยผ้าสบายเขาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเขาตากข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ขุนทองแอบมาขโมยชุดเขาหรือเปล่า <laughs> เป็นไรลูก เป็นไร แน่แน่แน่ฉากยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเลยยังไม่จบเลย
ยังไม่จบฉากเลยขุนทอง
เร็วไป
อ๋อขุนทองบอกว่าเขาต้องขึ้นตรงโน้น เขาต้องเป็นโนน เป็นโนนเป็นกองดินแบบนี้มันถึงจะสมจริงเขาไม่ได้มายืนบนโต๊ะพ่อ เอาไปโชว์มาใหม่โชว์ท่าเดินมาใหม่สิท่าเดินของ
เอาขึ้น action โชว์หน่อยขึ้นสูง
อ้าวนี่
ขึ้น สูงบนบนสูงดีดี โอ้โหโอ้โห โอ้ยเอาการเอางานไม่ได้เลยลูกเอ
โอ้โห น้องขุน้ทอง
ย
มีบังไฟให้ด้วยนะคะ
ปกติต้องขึ้นโชว์แบบยกแบบนี้นะครับ แต่ว่าขึ้นไปดูทำอะไรแบบนั้นเหรอ
หนูทำ
โอ้โหสวย
เนี่ยมีเดินสะบัด ชุดมันยาวมากว่ะ
เอา
มีสายตูดอีกค่ะ
เอาดูนะอย่าไปดูลูกมัน
นี่นะคะบังไฟของเขานะคะพ่ออุตส่าห์ทำให้นะคะโอ้ดูเดิน นู่นอ่ะ
ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้เลยนะ
ทองบอกเสร็จงานยังพ่อ ไปยังไงคะ
ขึ้นหน่อยโอ้ยสุด จากไปเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเราจะเริ่มฉากอีกรอบนะคะแม่ๆคือตามที่ฝึกซ้อมกันไว้ขุนทองจะเดินหล่อๆมาเลยนะคะแล้วก็มายกมายืนอยู่บนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไหม
ซ้ายสูง
ซ้ายสูงเอาขวา รู้สึกเหมือนจะสนใจกับบั้งไฟนะคะ
ซ้ายสูง
ซ้ายน้องหมาก็วนอยู่นะคะ
ขวาสูง
ขวาสูง
ซ้ายสูง
ซ้ายสูงมียกหางด้วยนะไม่ได้ยกแต่ขายกหางด้วย
ขวาสูง
คุณทองบอกชุดมันคันๆหรือเปล่าพ่อ
ซ้ายสูง
ทำไมชุดมันเหมือนผ้าที่เขาตากข้าวไว้เลย
แม่ซ้ายดีดีซ้ายซ้ายซ้ายเอาดีดี
พอเดินมาถึงโต๊ะนะคะ
เอาไปขึ้น
ตามที่ตกลงกันขุนทองจะยืนขึ้น
สูงบน
โอ้ สุดยอด
สูงบนบนสูง
นี่โจรบั้งไฟขุนทอ
บนเอาขาด้วยขาด้วยดี
ง
ขา
ปรบมือค่ะ
ขาดีสูงสูงขึ้นดีดี
เก่งมากเลยค่ะโอ
ลีลาด้วย
้
ลีลาเกินครับลีลาเกิน
คือรอบแรกเขาจะมายืนแล้วน้องหมามากวนเขานะคะ นี่ค่ะ
มาเอาขึ้นไหมขึ้นไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาบอกว่ามันต้องขึ้นโพนขุนทองบอกเขาต้องขึ้นโพนแบบนี้พ่อในหนังอ่ะเขาต้องขึ้นที่สูงๆแบบนี้ นี่ เหยียบผ้าตัวเองแล้ว
ขาดหมดแล้วขาดหมดแล้ว
ขาดแล้วลูกชุดจะขาดแล้วไปเอาชุดมาจากไหนให้เขาใส่นี่
เอาง่ายงานพ้นแล้วป่ะเนี่ย
นู่น ผู้นำเทรนใหม่นะคะ
มา
ชุดโจรบั้งไฟ
โอ้ยโจรขโมยข้าวครับโจ
ป้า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  ป้าป้าป้า
รขโมยข้าว
ไปไปไปเลย
เปลี่ยน
โจรมาขโมยข้าวแล้วค่ะ นี่นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตากข้าวพอดีนะคะที่สระหนองระเบิดของเราก็จะมีข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะ
ช่วง
โว้
ขาด้วย ช่วงช่วงนี้
โอ้รอ
ช่วงเอา action หน่อย
ต้องมีลมมีลมแล้วก็ผ้าก็จะปลิวด้วยนะคะ
เอาสูงดิเนี่ยขาด้วย
Action โอ้
ขาสวยดิ ขาสวยๆหน่อยดิสูงบน บนนี่ดิ เอาดีๆทำดีๆลูก ทำดีๆหน่อย ผู้นำเทรนครับผู้นำเทรน
ผู้นำเทรนใหม่นะคะ
เอามาเต้นโชว์หน่อยเร็วมาเต้นโชว์หน่อยเร็วผู้นำเทรนแล้ว
ถ้าใส่ชุดนี้เขาต้องเต้นท่าไหน
นี่
โอ้เขาอ๋อเขาต้องเต้นแบบนี้เหรอลูกเขาต้องแบบ เหมือนเวลาฉากเขามีเก้าอี้แล้วเขาก็เต้นแบบนี้เหรอ
มาเต้นโชว์หน่อยเร็ว
ผู้นำเทรนของเรานะคะ น้องขุนทองนะคะ จากบ้านช้างสามขุนนะคะ ก็จะตามกระแสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ได้นำชุดสบายนะคะ ผ้าสบายหรือผ้าลานตากข้าวของเรานะคะ มาดัดแปลงเป็นชุดตึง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 ได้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 
มานี่มานี่
แน่แน่เดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหน
โอ้เหยียบจับมากเลยดิ
เขาชอบจอบร้อยเขาชอบร้อยน้องขุนทอง
สายก็ดีสายก็ดีสายเออสายดิ เอาไว้สายสายดิสายชุดสายเออสายเออ
อะตึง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  ขุนทองจะบอกว่าพ่อมันไม่ใช่ชุดจำบานนะพ่อเขาเป็นโจรไม่ให้เต้นสายตูดได้ยังไงนะคุณ โจรบั้งไฟนะครับต้องรอแต่เอามีงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดอะตึงตึงตึงเดี๋ยวดูขาดูขา อ่านท้องบอกชุดนี้มันไม่เหมือนชุดนั้นนะพ่อ โน่นโน่นโน่นยกขา โอ้โอ้โอ้ โอ้กว่าพ่อจะทำชุดได้นู่นนู่นอ่ะ ดูค่ะดูค่ะทำอะไร โอ้
จอมพังชุดครับ พังอย่างเดียว
เทรนใหม่ค่ะ อุ้ยอุ้ย ทำอะไร คุณทองทำอะไร คุณทองจะมาหาวิธีแก้ชุดไม่ได้ค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
พ่อทำผมเป็นพัง พ่อทำผมเป็นคนพัง
โอ้ยดู พอเราไปแก้ชุดให้หนูหน่อยโอ้ย
มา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 เร็ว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 
คุณทองสายวิน
มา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 เอาหลุดแล้ว
พอแกโอ้ยจะยืนอีกก็อยากโชว์หรอนี่
ไปนู่นหยอหยอ
หรือทำท่าอะไรอย่างนั้น
ไปลูก ไป
โอ้ยยกขาเตะ เตะไปทั่วแล้วค่ะ ช้างน้อยตกมันค่ะแม่แม่ ตกมันไปหาข้าวเขาอีกแล้วแน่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 
เข้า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 
เดี๋ยวให้พ่อเก็บชุดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสบายที่อยู่ตรงนั้นจะขาดอีกนะคะยังอยากโชว์อีกนะคะ นี่ทำอะไรน้องขุนทองทำอะไร แม่ดูบั้งไฟบั้งไฟก็ไม่มีดินดำนะคะ จะจุดได้ยังไง โอ้ เรียบร้อยถอดชุดแล้วครับ วันนี้ขุนทองนะคะ ผู้นำเทรนชุดใหม่นะคะ ชุดโจรบั้งไฟนะคะ
สวัสดีครับคุณแม่ก่อนครับ
ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขุนทองบอกไม่ต้องการอะไรมากขอแค่แม่ๆที่ชมคลิปมีรอยยิ้มก็พอครับ
จุ๊บดิ
แม่ๆถอดแค่นั้นก็พอลูก
ส่งจุ๊บให้แม่ๆก่อนจุ๊บดิจุ๊บดิมือจุ๊บดีๆทำดีๆเอาจุ๊บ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 มือจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บดิส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยเด้อจุ๊บจุ๊บใส่กล้องหน่อยลูกเร็วจุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออคิดถึงแล้วครับ
ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะคนทำคลิปก็ดีใจค่ะแม่ๆชอบคลิปของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้เท่านี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องของบ้านช้างสามขุนของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะว่าน้องขุนทองจะนำเทรนอะไรมาให้แม่ๆได้รับชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ